การกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นัก ว่ามาจากบุญฝ่ายเดียว ส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็นำมาทั้งเศษบุญและเศษบาป เศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสมควรกับบุญนั้น แต่เศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไร ทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเร่าร้อน ถ้าหากว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิด จิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริง ถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง ก็จะมีความประมาทในชีวิต คิดว่าเกิดมาแล้วตายก็สูญ เมื่อมันจะสูญไปจากโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไป การกระทำความดีหรือการกระทำความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้น เพราะชาติข้างหน้าไม่มี ถ้าคนที่มีกำลังใจดีก็จะสั่งสมความดีเพื่อความสุขของตน คนที่มีจิตหยาบบาปอกุศลก็ครอบงำก็จะทำแต่ความชั่วสร้างความเร่าร้อนให้แก่ตัวและบุคคลอื่น ถ้าตายแล้วบังเอิญที่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบังเอิญ เฉพาะบุคคลที่คิดว่าตายแล้วสูญ สำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่ การระลึกชาติเราสอนกันได้ และมีญาติโยมพุทธบริษัททำได้นับแสน ถ้าเราไม่มีการเกิด เราจะรู้ชาติด้านที่แล้วมาได้ยังไง รวมความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริง ใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างท่านเถอะ เรื่องความเห็นนี่อย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูก ของใครก็ของมัน อาตมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎก ซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน